ดีจ้ากลับเข้าสู่รายการอีสานพาแซ่บเนาะจ้าพี่น้องฝนตกสองมื้อบ่ได้เข้าสวนเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาจะเข้าสวน มาตัดแต่งกิ่งพวกใบมันตายเนาะจ้ะ สวนมันใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะบัดนี้เดี๋ยวเฮาก็สิมา ตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวเฮามาเบิ่งมีอีหยังที่เหลืออยู่เนาะจ้ะบักถั่วก็เก็บ กินละชุดหนึ่งเนาะจ้ะก็เหลือก็ลงปลูกชุดที่สองบักถั่วบักแตงชุดแรกก็เบิดไปแล้วเนาะจ้ะ ก็เหลือชุดที่สองลงปลูกใหม่ก็เหลือบักถั่วฝักยาวเนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิมาตัดแต่งเบิ่ง ผักไทรฝรั่งพี่น้องเมื่อกี้ขอกระชากมันลงข่อยตัด ผักไทรฝรั่ง อันนี้มันบ่ขมเนาะจ้ะผักไทรฝรั่งบ่ขม หน่วยจะบ่ขม เนี่ยเดี๋ยวจะให้เบิ่งหน่วยมันเนาะจ้ะ เดี๋ยว เนี่ยจ้ะ นี่หน่วยบ่ขมกินแซ่บจ้ะพี่น้องกินแซ่บ ใบมันก็รสชาติคล้ายๆอัน ผักไทรบ้านเฮาอะจ้ะแต่ว่ามันบ่ขมนี่หน่วยอ่ะนี่ ผู้ใดอยากได้ก็ inbox มาเด้อจ้ะจะเก็บพันธุ์ไว้ให้ กลับเมืองไทยสิเอาไปให้ลองปลูกลองเบิ่งเนาะจ้ะ มันแซ่บอยู่จ้ะ เหมาะกับคนที่บ่มักกินขมเนาะจ้ะนี่ผักไทรมันขึ้นเพี้ยแหมพี่น้อง พอข่อยบ่ตัดข้าแต่ไปเฮ็ดงานพี่น้อง ขึ้นเพี้ยบ่ตัดปล่อยไว้มันก็ลามไปเรื่อยเนาะจ้ะบัดนี้ลามไปใส่ต้นบักพริกบักหยัง เดี๋ยวสิพาพี่น้อง
มาพี่น้องมาเบิ่งถั่วตัวนี้ถั่วปลูกตั้งแต่ล็อตแรกเลยจ้ะแต่ว่ามันเป็นถั่วฝักยาวบ้านเฮาเนาะจ้ะมันก็ได้พันธุ์ปีนี้ปีแรกเนาะจ้ะซื้อมาต้นละ5 บาทนี่พี่น้องหน่วยก็เริ่มออกเริ่มหยังแล้วจ้ะนี่หน่วยก็เริ่มออกเริ่มหยังแล้วก็ดีใจเนาะจ้ะนี่ ก็ออกเป็นช่วงๆก็ดีกันเนาะจ้ะพี่น้องพี่งามงาม นี่มะละจีนข่อยมะละอินเดียเนาะจ้ะมะละอินเดียข่อยเก็บข่อยกินบ่ทันเก็บไปหั่นแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้จ้ะนี่ก็ออกหน่วยหลาย ออกหน่วยหลายเติบ นี่มะระอินเดียจ้ะ ที่จริงมันมะระจีนเนาะจ้ะมะระจีนมันปลูกติดกันกับมะระอินเดียมันก็เลยกลายเป็นพันธุ์ผสมเลยจ้ะพี่น้องกะยามันกลายเป็นพันธุ์ผสมนี่สุกอะจ้ะบ่ได้มาซองแค่2มื้อพี่น้องสุกเก็บบ่ทันเขียวว่าหั่นเก็บไปแช่ช่องฟรีซเดี๋ยวต้องเก็บออกจ้ะถ้ามันสุกก็กินบ่ได้นะจ้ะกำลังงอกออกมาพี่น้องจ้ะ ถั่วลันเตาบ่ทันได้ออกหน่วยจ้ะพี่น้องนี่ก็บักถั่วลันเตามันไปอยู่ข้างเดียวกับบักมะระจีนเนาะจ้ะ ภาวนาให้ออกหน่วยสิได้พันธุ์นี่พี่น้อง เก็บกินหลายรอบแล้วจ้าพี่บักเขือ บักเขือบักเขือด้วยจ้ะ นี่เขือเมื่อเช้าก็มาเก็บเป็น10หน่วยนะจ้ะมาเก็บเอาไว้เอาเนี่ยเอาหยัง ทยอยเก็บกินเนี่ยจ้ะ นี่ปีหน้าไปจังบ่ได้ซื้อเขาก็เอาไว้เอาพันธุ์นี่หน่วยนี่ใหญ่ซ้ำกำปั้นนี่จ้ะ ใหญ่ซ้ำกำปั้นนี่เอาไว้เอาแนวมัน นี่จ้ะพี่น้องมันก็ออกดอกออกหยังมาเรื่อยๆอยู่จ้ะนี่แต่ว่ามันจะเข้าหน้าหนาวนะจ้ะ พี่น้องเพิ่นว่าบักเขือกรอบมันบักเขือกรอบหน่วยเท่ากำปั้นนี่จ้ะพี่น้องบักเขือกรอบมันเป็นบักเขือ NEW ZEALAND บักเขือกรอบมันต้องผ่าเมื่อบ้านเฮานะจ้ะไปเอามาปลูกเนาะดูสิหน่วยกำกระบ่หุ่มพี่น้องนี่ เพิ่นว่าบักเขือกรอบกินกับน้ำพริกมันบ่แม่นเนาะจ้ะ เขือกรอบกินกับน้ำพริก พริกหนุ่มนะจ้ะ พริกหนุ่ม พริกหนุ่มพี่น้องนี่กินน้ำบ่ทันพี่บักหลายต้นนึงเลยจ้ะพริกหนุ่มพี่นี่ก็สิป้าไว้มันสุกเฮาก็จังไปเฮ็ดให้มันแห้งนะจ้ะกินน้ำบ่ทันน้องเทื่อก็ไปผัดใส่ไก่ใส่ขิงอยู่จ้ะกินน้ำบ่ทันนี่พี่น้องบักน้ำ ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ทดลองปลูกบักน้ำนะจ้ะก็ได้ผลเกินคาดอยู่จ้ะนี่หน่วย ออกหน่วยหลายจังซี่ลางเทื่อก็บ่จับเด้อจ้ะมันเป็นหน่วยสีน้ำตาลบัดนี้มันก็โลนเนาะจ้ะมันร้อนคัก ต้องเอาลงข้างล่างจ้ะพี่น้องเพราะว่าข่อยเอาขึ้นใส่อันนี้มันร้อนเดี๋ยวข่อยต้องย้ายลงข้างล่าง ผู้ใดอยากได้ก็บอกมาเด้อสิแยกไว้ให้จ้ะ นี่พี่น้องมาเบิ่งหน่วยบักน้ำเนี่ยจ้ะหน่วยบักใหญ่เลยจ้ะนี่ หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะเอาเชือกมัดไว้ เชือกมัดไว้บ่มันจะหนักอย่ามันโลนนะจ้ะสิเอาแนวมันที่มันติดหน่วยใหญ่ด้วยเดียวเนี่ยจ้ะนอกนั้นมึงตีนี่ตายเบิดจ้ะโลนตายเบิดเดี๋ยวเขาจะมาเขี่ยใบที่มันเป็นเชื้อราเนาะจ้ะนี่เชื้อราเขาจะมาเขี่ย ต้นกล้วยนึกว่าจะบ่รอดรอดแล้วพี่น้อง นี่ตะไคร้เขาก็ตัดเป็นช่วงๆเลยจ้ะเขาจะตัดแซ่ช่องฟิตไว้ตัวไหนมันหัวใหญ่นะจ้ะเขาจะตัดแซ่ช่องฟิตจ้ะให้มันแตกมาเรื่อยๆหัวนี่ ส่วนนี้เนี่ยพี่น้องบักแข้งมันมาจับเลยจ้ะมะเขือพวงมาจับดอกดกซื่อๆมาจับ พริกขี้หนูจ้ะพี่น้องพริกขี้หนูงามนี่สุกละหน่วยเริ่มสุกแล้วจ้ะ พริกขี้หนู พริกขี้หนูบัดนี้บักทั่วบักทั่วรุ่นแรกเนี่ยจ้ะพี่น้อง ทั่วรุ่นแรกก็เก็บกินเพราะในเบิดมันก็ออกมาเรื่อยๆทั่วรุ่นแรกบัดนี้รุ่นที่สองเขาก็ปลูกแซมรุ่นแรกอะจ้ะให้มันเลื่อยขึ้นไปเองของเก่ามันจะตายเองนะจ้ะ ของเก่าจะตายเองแต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยพี่น้องยังเป็นหน่วยเป็นอย่างนี้ได้จ้ะยังหลายคือเก่าเก็บกินเก็บกินอันนี้อยู่ ยังหลายยังดกอยู่จ้ะพี่ ยังดกอยู่จ้ะพี่ นี่ อันนี้ขนาด มันอันนี้เขาก็บ่ได้มาโผล่เบิ่งนะจ้ะพี่ มะเขือพวง นี่ เขือพวง อุ้ย พี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งหม่องอื่นนะจ้ะ นี่พี่น้องค่ะอีตู้ข่อย อีตู้ข่อยน่ะ เห็นบ่จ้ะอีตู้ข่อยตัดอันแช่ตู้เย็นหลายรอบแล้วเด้อจ้ะอีตู้ เนี่ย แช่ตู้เย็นหลายรอบอันนี้ก็บักพริกเวลาเขากินข่อยเอาเม็ดกาเนาะจ้ะเอาเม็ดกา นี่ นี่เด็ดบักแตงพี่น้องโอ้นี่บักทั่วข่อยปลูกใหม่เห็นบ่รอบที่สองบักทั่วปลูกใหม่เนี่ยจ้ะมันก็ขึ้นง่ายอยู่แต่ว่ามันสิทันหน้าหนาวบ่พี่น้องเดี๋ยวมาเฮามาลุ้นกันเนาะแต่ว่าของเก่าเขาตัดตามันก็แตกขึ้นเรื่อยๆหัวน้ำมันก็แตกขึ้นจ้ะก็พอได้เก็บกินนี่ของเก่าได้อจ้ะนี่พวกนี้ของเก่าพอได้เก็บกิน บักแตงนี่ก็ของเก่าเด้อจ้ะนี่แตงอันได้พันหลายหน่วยเอาไปให้พี่เพิ่น3หน่วยจ้ะข่อยก็เก็บไว้จัก3หน่วย4หน่วยเนาะจ้ะเก็บไว้ นี่ มันพอได้กินอยู่จ้ะ นี่ยังไม่ได้เก็บกิน เขาตัดมันแตกนะจ้ะ นี่รอบสุดท้ายแล้วจ้ะนี่น่ะรอบแรกแต่ว่าได้กินรอบสุดท้ายนี่เขาปลูกขึ้นมาใหม่ แต่ว่าท่านหน้าหนาวบ่ลองเสี่ยงเบิ่งนะจ้ะท่านหน้าหนาวหรือบ่ท่านก็บ่ฮู้นี่ข่อยปลูกขึ้นมาใหม่ นี่ของเก่าแต่ว่าเขาไปตัดตาตัดหยังพี่น้องจ้ะ ของเก่าตัดตาตัดหยังมันแตกมันที่นี่ข่อยตัดมาอาทิตย์ก่อนนี่พี่น้องยังแตกเลย นี่ตัดแล้วมันแตกนะจ้ะเขาก็เก็บเล่มพอได้ตำได้หยังเนี่ยจ้ะ มันก็ถือว่าโอเคก็พอได้เล่มพอได้หยังอยู่ส่วนอันสุดที่สองสิใหญ่เนาะจ้ะ ก็ได้เก็บกินเรื่อยๆนี่ของเก่าตัดใบตัดหยังออกพอตัดใบ บอกเทคนิคนะจ้ะตัดหมู่คอที่ใบมันอันนี้เนาะจ้ะมันก็จะงอกออกมานี่เขามาตัดตกแต่งกิ่งทั่วนี่ข่อยปลูกแซมพี่น้องนี่ข่อยปลูกแซมเดี๋ยวข่อยก็โน้มเข้าไปอันนี้ของเก่ามันก็สิอันนี้เนาะจ้ะนี่ปลูกแซม ปลูกแซม สวนหน่อยๆแต่ว่ามีทุกอย่างนี่จ้ะพี่น้อง นี่หัวหอมหัวหอมเก็บไปแล้วชุดหนึงแล้วจ้ะก็เหลือชุดนี้มันบ่ได้ใหญ่ก็เลยปาไว้มันใหญ่เดี๋ยวเราจะเก็บหอมแดงนะจ๊ะ หอมแดง ข้าวโพดกะ จะเอาไว้มันแก่นะจ๊ะจะเก็บอันมันแก่ไว้เฮ็ดอันนี้ข้าวโพดข้าวโพดสีนะจ๊ะนี่มันเริ่มแก่จะปล่อยให้ต้นมันตายเฮาจังจะเก็บนะจ๊ะมันจังแก่ ถ้าพี่น้องเบิ่งยังไปตัดนี่บักพริกข่อยปลูกหลายมุมอยู่ได้จ้ะพี่น้องบักพริกนี่นี่ติดบ่ติดกับปลูกถิ่มซื่อๆนะจ๊ะ มันก็ติดให้มันก็ออกดอกอีจ้ะแต่ว่ามันสิทันหนาวบ่นี่นี่ ผักกาด บกโชยอันบ้านเฮาเอิ้นอีหยังนี่จ้ะเดี๋ยวข่อยนึกชื่อบ่ออกเขาเจ้าไปเฮ็ดก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวข่อยปลูกปีที่แล้วเม็ดมันโลนนะจ๊ะมันก็เลยขึ้นโดยธรรมชาติก็เลยเก็บกินหลายรอบแล้วจ้ะขึ้นโดยธรรมชาติ
ดกดก พี่อยู่ข้างนอกแฮงคักเด้อจ้าพี่น้องอยู่ข้างนอกรั้วพี่ พี่แม่นเบิดเด้อจ้านี่นี่แม่นเบิดดก บัดนี้ลม มันโลนเนี่ยจ้ะ นี่ นี่ อ่อนซ้อนนำบ่จ้ะ พี่น้องจ๋า พี่ ลม ดกเป็นผุ่มเป็นพวงนี่จ้ะ พี่ เขาเจ้าว่าให้เด็ดออกนำเด้จ้ะเด็ดออก ถ้าอยากให้หน่วยมันใหญ่นี่เด็ดออก เขาก็เหมือนแบบว่าอันนี้เนาะจ้ะ เขาก็เลือกเอาหน่วยที่สมบูรณ์ไว้มันก็จะหน่วยใหญ่นี่เด็ดถิ่ม เนี่ยจ้ะ เด็ดถิ่มมึงติ ดกลากดินอยู่จ้ะพี่น้อง พี่ ดกลากดินลากดิน เนี่ยจ้ะพี่น้องพี่ พี่ ปื๊ด เนี่ยจ้ะ พี่น้องเห็นจักจั่นอยู่บ่นะฮ้อง อิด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  <laughs> จักจั่น ข้อยก็เก็บกินหลายอยู่เนี่ยจ้ะพี่น้องพี่ อืด พี่